วันนี้นะคะเราจะมา test drive นะคะ ตัว Sealion เจ็ด กันค่ะ
ก่อน test เราก็ต้องมาปรับเบาะนะคะ อันนี้ปรับเบาะได้แปดทิศทางเลยนะ ตัวเบาะของคนขับแล้วคนนั่งเนี่ยก็สามารถปรับความเย็นของเบาะได้นะคะ ปรับให้ไม่เท่ากันก็ได้นะ คือคนนึงจะ สิบแปด องศา อีกคนนึงจะ ยี่สิบสาม องศาก็ได้เช่นกัน สิ่งที่ชอบคือข้างหลังกว้างมากนะคะ เราเป็นคนที่ชอบให้ข้างหลังกว้างให้คนที่นั่งข้างหลังเขาสบายนะ แล้วก็เวลาชาร์จนะคะ ของคนข้างหลังเนี่ยก็จะเปิดมาอย่างนี้เลย ที่วางแก้วคนข้างหลังนะคะ ก็กดเปิดได้นะ เราว่าเขาเก็บรายละเอียดค่อนข้างดี อะไรที่มันเป็นฟังก์ชันเล็กๆ น้อยๆ เขาก็ทำได้เรียบหรูดูดีค่ะ มาเริ่ม test drive นะคะ คันนี้เนี่ยเป็นตัวท็อปนะคะ ก็คือเป็น เอ ดับเบิลยู ดี หรือว่า All Wheel Drive นะคะ ขับเคลื่อน สี่ ล้อนะคะ คันนี้เนี่ยพุ่งแรงมากๆ ถ้าเราเหยียบ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย เนี่ยก็คือได้ สี่จุดห้า วิเลย จากที่ลองขับนะคะ รถก็พุ่งดีเนอะ แต่ว่าถ้าเรื่องของความนุ่มเนี่ย Sealion หก ก็จะนุ่มกว่าเนอะ ทางพี่เซลเนี่ยเขาก็แจ้งว่าอาจจะเป็นเพราะว่า BYD Sealion หก อะค่ะ มันสูงกว่าเนาะ มันก็เลยอาจจะมีความนุ่มกว่า แต่เห็นเซลล์แจ้งว่าก็คือภายใน สิบ ธันวานี้ก็จะได้เป็นราคานี้นะคะ ก็คือล้านสองเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดเลย สิบ ธันวาเนี่ยเขาก็จะปรับราคาขึ้นอีกประมาณแสนห้านะคะ ก็คือตัวท็อปเนี่ยอาจจะประมาณล้านสี่นะ ซึ่งอันนี้ก็ไม่รู้ว่ามันเป็น marketing เพื่อให้ทุกคนมารีบจองในตอนนี้หรือเปล่า เพราะถ้าจองตอนนี้ก็คือได้รถเลยนะคะ รถมีพร้อมส่งนะ จองวันนี้ได้วันพรุ่งนี้อะไรแบบนี้เลยนะคะ ก็ใครอยากได้รถเร็วเนี่ย ตัวนี้ก็ตอบโจทย์ ใครสนใจนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะแปะเบอร์พี่เซลล์ให้แล้วก็ศูนย์ให้นะคะ เรามาลอง test drive ที่ศูนย์พระรามสามนะ บริการดีนะคะ เพราะว่าพี่สาวเราก็ออกรถที่นี่นะ ใครสนใจก็ติดต่อเซลล์คนนี้ได้เลยนะคะ วันนี้ไปละค่ะ ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ